MIZUMI เขามี sheet mask แล้ว ใดๆ คือพรีเซนเตอร์หล่อละลายมาก
นี่คือมาส์ก Cicafeel มาส์กเสือพีพีแบรนด์เคลมว่ากู้ผิวโทรมฟื้นผิวไวปลุกผิวใหม่ในข้ามคืนน่าลองมากทุกคนกล่องเขาจะมี
หนึ่ง
สาม สูตร สูตร acne สำหรับคนเป็นสิวหน้ามันสูตร
สูตร
white ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใส แล้วก็สูตร smoothing สำหรับผิวที่อ่อนแอระคายเคือง
สำ
ช่วงนี้เราเป็นสิวพอดีเลยขอใช้สูตร acne ละกัน essence ฉ่ำมาก
เอส
เขาบอกว่าเป็นแผ่นที่ถักทอด้วยใยธรรมชาติจากใบบัวบกสลายได้เลยทำให้อุ้ม
ย่อย
essence ได้มากกว่ามาส์กทั่วไปตั้งแปดเท่าเยอะแบบเหลือๆเลยทุกคนชีทเขาก็นุ่มยืดหยุ่นดีทำให้มาส์กได้เข้ากับรูปหน้าเราเลย เราจะลองมาส์กไว้สัก สามสิบ นาที แต่จริงๆ แล้วสามารถทิ้งไว้ได้นานกว่านั้นนะทุกคน เพราะว่าแผ่นมาส์กเขาฉ่ำมากจริงๆหลังมาส์กเหมือนเราไปทำทรีทเมนต์มาเลยทุกคนมันชุ่มชื้นมากรู้สึกถึงการปลอบประโลมผิวเลยสังเกตได้จากสิวอักเสบมันแดงน้อยลงก็รู้สึกผิวเย็นลงสบายผิวมาก
หลัง ลู และ ถ้าอยากผิวดีควรมาส์กหน้าทุกวัน เพราะว่าผิวที่ชุ่มชื้นจะช่วย save ผิวจากริ้วรอย
มาส์กกู้ผิวโทรมลองเลยพิกัดที่ตะกร้า